อยากอยู่ยิ่งใหญ่อยากไปให้ถึงดาวจะที่เหน็บหนาวเราตายฉันมีเธออยู่ ร่วมทางร่วมฝ่าฟันให้ใจฉันมีแรงและกำลังต่อไปเพราะมีเธอสร้างฝันจนวันสุดท้าย
จะอยู่อย่างยิ่งใหญ่
สวัสดีครับพบกับผมเอ็กซ์แก๊งขปุ่น
และมุกนันทิดาสุขเจริญค่ะ
ในรายการเด็ก
หัวหมอ
ขอบคุณเสียงกีตาร์เพราะๆอย่างนี้นะครับจากบ้านมิวสิก สองพันเก้า เวิร์นครเกษมเอเชียเอนเตอร์เทนเมนต์ อาจารย์สุชัยก้อมน้อยจำหน่ายเครื่องดนตรี ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า เก้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ ครับ วันนี้น้องๆทั้งสามมาพร้อมกันแล้วแต่ละคนน่ารักทั้งนั้นเลย เชิญน้องน้องฟ้าหน่อยครับ
น้องน้ำฟ้าแนะนำตัวหน่อยจ้า
เสือฮาวาย
สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงชยดาสร้อยชื่อค่ะ ชื่อเล่นชื่อน้องเชียร์เบลค่ะ
โอ้ ได้ไหมเดินแบบได้ไหมโชว์หน่อยเดินแบบหน่อย
ฮาวาย เรามาพบกับเด็กหัวหมอของเราสามคนครับ
เทปนี้เขาบอกพิเศษพิเศษเลยนะ
พิเศษเรียกว่าเป็นเป็นสามหนุ่มหล่อเลยแนะนำเลยครับ
มาพบกับคนแรกเลยน้องไวกิ้ง
น้องไวกิ้ง
เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวก่อนเลย
สวัสดีครับผมชื่อไวกิ้งอยู่โรงเรียนสารสาสน์วิเทศนครราชสีมาครับ
ชื่อจริงลูก
ชื่อจริงชื่อเด็กชายภาคินวชิรกุลพัฒน์ครับ
ความสามารถจะโชว์อะไรวันนี้
เปียโน
นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โนนี่ของรางวัลในเทปนี้ใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้นให้น้องเล่นก่อนเลยนะ
อ้าวได้ดิ
เล่นเป็นเหรอลูก
เล่นเป็นนะแต่ต้องถอดถอดถุงมือก่อน
นิดหน่อยครับ
มา
นิดหน่อยนิดหน่อย
ต่อไปเป็นการผสมพันธุ์สัตว์เทียม
อยากอยู่
คุ้นๆน่ะเมโลดี้คุ้น
ร้องสิ
ร้อง
ร้องเลย
ๆคนแต่งก็ร้องเองเลย
เพลงก็ดัง ข้างหลังนี่ก็ฮึ่มๆกันทุกคน เสียงตบมือดังให้กับน้องไวกิ้ง
อันนี้ไม่ได้ฝึกนะครับไฟดับก่อน
นะ
ดับ
ไม่ดับอ๋อโอ้
สุดยอดนี่เป็นไงล่ะเล่นเปียโนไม่ใช่ง่ายๆนะครับ
สุดยอดอ่ะ
อืมนี่ไปเรียนที่ไหนมาครับ
ง่ายๆแล้วไม่ยาก
อเมริกา
ฝึกนานแม่น้องถึงเล่นได้ขนาดนี้
ไม่นานครับแค่อ่านโน้ตออกครับ
อย่างอย่างอย่างพี่เอกเล่นได้ปะ
เล่นได้ครับถ้าเกิดพี่ขยันเล่น
นี่
ถึงกับมือดังให้กับน้องไวกิ้ง
ครับผม
ไปแล้วความสามารถเล่นเปียโน
คอยดูนะ มีอีกสองแถวใช่ไหม
เมื่อกี้ได้ยินเสียงแว่วๆอ่ะ
เออขอเจอตัวจริงก่อนนะ
เอา
น้องเบิร์ดมาเลย
น้องเบิร์ดวันนี้เราโชว์ความสามารถอะไรครับ
แนะนำตัว
แนะนำตัวก่อน
แนะนำตัวสิ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐวุฒิธัญเจริญ ชื่อเล่นชื่อน้องเบิร์ดครับ อยู่โรงเรียนสารศาสตร์วิเทศบางบัวทองครับผม
อยู่โรงเรียนนิเทศศาสตร์นี่เองนะ
ไม่ใช่ วันนี้โชว์ความสามารถอะไรครับ
ร้องเพลงครับ
เออ
เพลงอะไรครับ
หน้าตางี้ร้องได้เพลง
ดูถูกดูชอบดูถูกคนเนี่ย
ดูดูใบหน้าไง
ไม่สงสัย
อันนี้เขาดูผิดครับ
อ๋อ
เพลงผมอยากเรียนเก่งครับ
อยากเรียนเก่งก็ไปเรียนดิ
ไอ้นี่มาดูผิดใช่ไหม
ใช่
ดูผิดตลอดเลย
คนนี้ไม่น่ารอดนะเดี๋ยววันนี้
น่าจะต้องมีเลือดกลับบ้านแน่เลย
อ่ะเริ่ม
อ่ะ
ผมอยากเรียนเก่ง ผมอยากเรียนเก่งครับ
โอ้ย
ผมอยากเรียนเก่ง ผมอยากเรียนเก่งครับ ผมเรียนไม่เก่งครับ ผมเรียนไม่เก่งไม่รู้ทำไงผมจะเรียนให้เก่ง มีฟูมากมายพาเพื่อนซ้ายเพื่อนหน้าเพื่อนหลัง เพื่อนหญิงเพื่อนชาย เพื่อนคุยเพื่อนฟัง เพื่อนรวยสตางค์เพื่อนนั่งอยู่ ชอบนอนหลับเพื่อนเล่นแท็บเล็ตเพื่อนเล่นเพื่อนหัวขโมยเพื่อนเพื่อนนอนเพื่อนเพื่อนขโมยเพื่อนก่อเพื่อนโกยอะไรเพื่อนกันเถอะ ว้ายผู้ชายเหรอล่ะ
ว่าไปถึงยี่สิบหรอ
ไอเนี้ยไปก่อน มาดูมาดูเด็กผมเด็กผม
นี่นะ
เด็กปั้น
คนนี้ใช่ไหมที่เสียงแว่วๆมา
ถูกต้องเด็กปั้นผมเลยอ่า
ดูเลย
มาแล้วสุดยอดตบมือเลย
น้องยามินอยู่ไหนอ่ะ
นี่
น้องยามินอยู่ไหนแนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพัฒน์สิริจุฑาวัฒน์ชื่อเล่นชื่อน้องยามิน อายุสิบขวบครับ อยู่โรงเรียนบ้านเจดับครับ
โอ้โหเป็นไงโรงเรียนเป็นไง
ครับ
อ๋อ
เอาไม่มีสัสายเข้าเหรอลูก
ไม่มีอะไรจะสัสานเลยเหรอลูกโรงเรียนหนูไม่มีเลยเหรอลูกไม่มีเลยเหรอ
โรงเรียนอะไรนะลูก
ว้ายมากันใหญ่เจอกันแล้ว
แล้วเทปนี้เป็นกระเทยหมดเลยน้อง
เลิกเลยนะเลิกเลยนะลูกเลิกเดี๋ยวนี้นะจะเลิกหรือไม่เลิก
เลิก
ไม่เลิก
ไม่เลิก
ไม่เลิกหรือไม่ให้ไปทานแล้วปั้นข้าวเลิก
ก็เคยเลยมีหนวด
ดับ
เพื่อนเตือนไง
วันนี้น้องยามีจะมาโชว์ความสามารถอะไรครับ
เล่านิทานครับ
แปลกประหลาดเว้ย
ไม่เคยมีใครเล่าในรายการนี้มาก่อน
มีรายการเรามีอะไรอย่างเช่นวาดภาพเงี้ยร้องเพลง
เต้น
เต้น
แต่ไม่ก่อน
อะไร
โด
เอออะไรเงี้ยแต่นี่มา
เรื่องอะไรครับ
อยากอยู่ใหญ่
ไม่บอกครับ
เอาอะไรจะรู้เหรอลูก
ไปเซอร์ไพรส์ตอนหลังใช่ไหม
เล่าเล่าให้จบก่อน
แล้วเฮ้ยมันมีที่ไหนมันมีที่ไหนอ่ะเล่าจบก่อนมาบอกเรื่องที่หลังเนี่ย
พร้อมไหมลูกเล่าเลย
การละครั้งหนึ่ง
ไม่ใช่ มาแล้วนานนานนานจำไม่ได้จบ ขอเสียงตบมือด้วย
ทำไมถึงว่าไม่มีชื่อเรื่อง
ตบมือ
ตบมือให้น้องยามี
เดี๋ยว
อันนี้คือเรียกน้ำย่อยครับ ของจริงอยู่นี่ครับกับคำถามแรกเป็นคำถามชวนคิดจากน้องนางฟ้าของเราเลยครับคำถามแรกคืออะไรครับ นะ
เปิดไม่ออก
คำถามที่หนึ่งถามว่าทอดผ้าป่าคืออะไร
อ้าวทอดผ้าป่าคืออะไรครับ เดี๋ยวเราให้น้องนางฟ้าไปเลือกเลยดีกว่าอ่าชอบคนไหนชี้เลยครับ
ชี้เลย
น้องเบิร์ด
เบิร์ดคนแรกเอาเลยนางฟ้าเลือก
เนี่ยนะของชาติ
แม่
ทอดผ้าป่าคืออะไรครับ
ก็คือเป็นประเพณีของวัฒนธรรมไทย
ถูกต้อง
แล้วมันก็คือทอดผ้าป่า
ก็คือเอาน้ำมาสาดกัน
แล้วก็เดิน
เฮ้ย
ทอดผ้าป่าคืออะไร
ก็ ก็ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร
เคยเคยไปทอดผ้าป่ากับคุณพ่อคุณแม่ไหม
เคยครับ
ทอดที่ไหนครับ ไปที่วัดป่ะ
ที่วัดครับ
อ๋อวัดอะไรครับ
โอ้ผมคงไม่ไปดีเบอร์
ดีกันแล้ว
นะ
เฮ้ยไลท์ไลท์ไลท์
มา
ผมไม่ไปทอดที่ดีเบอร์
ผ่านไปแล้วนะครับน้องเบิร์ดทอดผ้าป่าที่ดีเบอร์นะครับ
ใช่
เดี๋ยว
เราจะไปทอดที่วัด อ่ะ ต่อไปเลยดีกว่า
ครับ
เราเลือกเอง
อ่า
น้องไวกิ้ง ทอดผ้าป่าคืออะไร
อ่า ครับ
โอ้โห
เออ
พี่
ไม่โอ้โหทำไมไม่บอกน้องทำไมไม่บอกน้องแต่แรก โอ้โหไม่ปล่อยให้น้องเขาหลุด มันได้ไง
เกือบแล้วไม่รู้ว่าไม่บอกแรกไม่บอกเลย
รู้แต่ละรอบโคตรน่ากลัวเลย
น้องไวกิ้งไม่รู้ใช่ไหมครับว่าทอดผ้าป่าคืออะไร
อ่า นะฮะ
ได้กลับไปถามคุณพ่อคุณแม่อืมได้กลับไป
ไม่เป็นไรเด็กสมัยนี้ไม่รู้ไม่เป็นไรหรอก
อืม
ถามคุณพ่อคุณแม่ว่าทอดผ้าป่าคืออะไร
ครับ โอเคเดี๋ยวตบมือให้กับน้องไวกิ้งครับ
ไม่รู้ไม่เป็นไรทอดผ้าป่าเนี่ยไม่รู้ไม่เป็นไรเพราะว่าทางศาสนาเนี่ยเด็กๆชวนเด็กไปบ่อยๆ
หัวเราะหัวเราะกบ หัวเราะกบ
ครับผม
ชวนเด็กไปวัดบ่อยๆแล้วบอกเขาว่านี่การผ้าป่านะอย่างสมมติเดือนเดือนพฤศจิกานี่ก็ทอดกฐินอย่างเดียว
อ่า
อ๋อ
ทอดกฐินก็มีอยู่เดือนเดียวอย่างเงี้ยทอดผ้าป่าทอดทั้งปีถูกต้องถูกต้อง
บางทีเด็กเห็นแล้วก็ไม่รู้ว่าเป็นวันอะไรใช่ไหมพี่
อ่ะมาพบกับน้องยามีเลย
น้องยามินอ่ามาพร้อมกับแท่นนี่
มา อ่ะ
โอ้เดี๋ยวประทานโทษครับอันนี้กลายเป็นตำแหน่งของคุณแล้วเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับ
ตัวช่วยตัวช่วย
ทอดผ้าป่าคืออะไรครับ
อ้าว
สลามอะลัยกุม
อ๋อ
อ๋อเป็นอิสลามเหรอ
น้องกำลังจะบอกน้องเป็น
น้อง
อ๋
อิสลาม
อิสลามแต่
อ
แล้วหนูเคยไปทำบุญบ้างไหมลูก
เอาอิสลามเขาทำบุญที่ไหนแล้ว
ไม่
ไม่ไม่
อิสลามงาน
ละหมาดอย่างเดียวครับ
รับละหมาด
บวชก็มีแต่บวช
เออ
ละหมาดเหรอแล้วละหมาด
บวชบวชบวช
ละหมาดเขาทำยังไงลูก
เฮ้ย
อ๋อ
นี่น้องเป็นอิสลาม
ครับผมเป็นตัวมือให้กับน้องยามินครับ
พี่ อ่า
อ่าพี่ด้วยลูกกันแทนไป
ขนาดลงยังปีนอ่ะ
อ่ะ อะไร
ทำไมมันมีมุกด้วยอ่ะ
อ๋อ
มันมีมุกด้วยอ่ะ
ของส่วนตัว
พักกันก่อนดีกว่าช่วงนี้เดี๋ยวช่วงหน้ากับคำถามที่สองในรายการ
ตอบไปเลย ครับ เด็กหัวหมอ
ช่วงนี้พบกับคำถามที่สองดีกว่าเป็นคำถามที่เด็กจะตอบแล้วแต่ละคนจะคิดยังไงกันน้องน้ำฟ้าครับขอคำถามครับ
จ้า
ลูกยืนเลยค่ะน้องน้ำฟ้าโชว์โชว์เซ็กซี่เลยลูก
อืมคำถามที่สองมีอยู่ว่า
คำถามที่สองถามว่าถ้าเราต้องทำอาหารกินเองเราจะทำอะไรกิน
อ่า
อ๋อเอาละเอาละ
ใครตอบก่อนครับ
หนึ่งสองสามยกมือ
ใครดีครับน้องนางฟ้าเลย
ฟ้าขอขอปรึกษาก่อนนะ
อ่า
เฮ้ยมีแท็กทีมด้วยเหรอ
อ่า
นะ ขอปรึกษาก่อนแต่ไม่คิดว่าเพื่อนจะขอหรือเปล่า
เอาละเอาละอ่าตกลงละห้าสี่สามสอง
สี่สามสอง
โอ้ย
แล้วจะปรึกษาทำไมก็ตอบมาแรกเลย น้องยามินถามว่าถ้าเกิดเราจะทำอาหารกินเองเนี่ย
อ่ะ เราจะทำอะไร
จะทำอะไรกิน
อืม
ไข่เจียว
ไข่เจียว
ทำไมทำไมทำไม
ไข่เจียว
ไข่เจียวทำไง
ทอดทอด
เอ้ยเอ้ย
ก็ทอดทอดทอดก็อันนี้ไม่ทอดแล้วมันตับเลย วิธีทอดนี่ต้องทำไงกระทะตั้งปั๊บ แล้วทำอะไร
กระทะตั้ง
อ่ะ
แล้วก็
เอาจานมาหนึ่งใบ
จานหนึ่งใบใส่ไปใน
เออ
กระทะ
ได้
แล้ว ปอกไข่ใส่ไปในจาน
มีปอกไข่ด้วยเหรอ
เดี๋ยว
ตอกลูกตอกไข่
พอพอพอปอกไข่ใส่เข้าไปในจานปั๊บแล้วกระทะ
ถ้า กระทะ
อย่าพึ่งครับ
ของยัง
อ๋อรอให้
รอนะรอรอมันเดือดไง
อ๋อ
เออ
แล้วก็แล้วก็เอาช้อนมาปั่น
ปั่นอ๋อปั่น
อ่ามาตีมาตี
ปั่นปั่นสูงสูงลูกปั่นสูงสูง
ตีตี เออปั่น
เออ
ปั่น
อ๋อ
ปั่น
จนเป็นสีแดงแล้วใส่น้ำมันแล้วเปิดแก๊ส
อ๋อ
นะ
อ๋อ
ร้อนมันร้อนร้อนเสร็จแล้วก็ทอด
โอ้ตั้งตั้งนานลืมเปิดแก๊สในกระทะ
เสร็จแล้วใส่ไปในกระท
อ๋อ
แล้วก็ทอด
ทอดนะเคยทอดกินไหมลูกเคยเคยทำบ่อยไหมไม่หรือว่าอร่อยหรือหอมยังไง
อร่อย
อร่อยเอ๊ะไม่แน่ใจนะคำหลังเนี่ยยังไงหอมไหม
ใส่หอมไหม
ใส่ด้วยบางก็ใส่ก็ไม่ใส่ครับ
ชอบทำไมต้องทอดกินเองมันไม่ใช่แม่เลย
แม่ก็เคยท
ทำ
ำลองทำตามดู
เออแล้วดีไหม
ดีอร่อยกว่าแม่อีก
โอ้ เอาเดี๋ยวมาสู้กันไหม
เดี๋ยวจะมาให้กับน้องยามินได้นะครับวิธีการทอดไข่เมนูของน้องยามินอ่ะคนต่อไปดีกว่า
กับข้าวกับข้าวกับข้าวคืออะไรลูก
ทำกับข้าวอะไรอะทำกับข้าวอะไรลูกอย่าง
ผัดกะเพรา
แค่นี้เองนึกนานจะได้ว่าอาหารสิ้นคิด
แต่ก็ยากกว่าไข่เจียวอ่ะ
สิ้นคิดอ่ะมีอะไรบ้าง
ทำไงบ้าง
ผมผมทำไม่เป็น
อ้าวแล้วถ้าเกิดจะทำมาทำจะทำอะไรอ่ะ
เอาง่ายๆเอาง่ายๆ
เคยทำอะไรกินเองบ้างเป็นอ่ะ
ไข่ดาวง่าย
ผัดกะเพรานี่เขาทำไงพี่
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
ไข่ต้มจบเลยเป็นไง
ไข่ต้มไข่ต้ม
ไข่ตุ้ม
ไข่ตุ้มไข่ตุ้ม
ไข่ต้มไข่ต้ม
ไข่ตุ้มของไม่วันเฉลิมไงไข่ตุ้มใช่ไหม
ไข่ตุ้ม
คิดคิดว่าต้มไข่เนี่ยมันง่ายใช่ไหม
ก็ไข่ง่ายสุดเลยครับ
เมนูไข่ไง
เอาเอาอะไรบ้างทำไงดีเอานะ
ทำยังไงทำยังไงบ้าง
ก็หยิบไข่ขึ้นมา
ปลา
ทะลึ่ง
อะไรอะไรเด็กเขาบอก
ไข่ ไข่ไข่ไก่
อะไร
เด็กก็ไม่ทะลึ่งแกคิด
แกคิดเองนะเนี่ย
เอาเลย
แล้วพาพวกฉันคิดตามไปหมดหยิบไข่ขึ้นมา
หยิบไข่ขึ้นมา
ขึ้นมา
ครับแม่ต้องทำมือไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้ไอ้ตรงนี้มันจะไม่ต้องทำมือไม่ต้องทำมือได้ไหมลูกไม่ต้องมีกิริยาได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
อ๋อไม่ได้โอเคโอเค
ไม่ได้ไข่ลงแตกไง
อ่าจับไข่ขึ้นมา
ปึ๊บจับไข่ขึ้นมา
อืม
แล้วก็ค่อยๆปอก
ว้ายเดี๋ยว
ไข่ด้วย
ปอกไข่ทำไมลูกไข่ดิบไข่ดิบปอกไม่ได้
อ๋อต้มมาแล้ว
ต้มแล้ว
อ๋อต้มเสร็จแล้ว
แล้วก็สุกตอนไหนวะ
พี่น้องแม่ไม่เข้าใจอ่ะ
พี่เลย
ไม่ทันสมัยอ่ะ
อะไรต้มไข่ต้องใส่
นั่น
เป็นวิธีของเด็กสมัยใหม่
ยอมยอมยอม
ปอกปั๊บ
ปอกปุ๊บ
ออกปั๊บ
ปึ๊บ
ปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บผมก็ไปใส่ข้าวเลย
อ่าแล้วก็คลุกคลุกคลุกกินได้เลย
แล้วก็กิน
หยิบน้ำปลามาล่ะ
อ่า
เป็นไง
กินแค่
พูดแล้วหิวข้าวเลย
แล้วเราก็กินเลยครับ
ไข่เจียวไปแล้วไข่ต้มไปแล้ว
มา
คนสุดท้ายเราดีกว่า
ดูท่าทางจะเครียดกับอาหารจานด่วนนะตอนนี้
น้อง
พี่ไวก้าสู้ๆนะ
โอ้ยเอาแล้วมีกองเชียร์ด้วย
เออพกกองเชียร์มาด้วยเหรอเนี่ย
เอาถ้าเกิดทำอาหารกินเองได้น้องจะทำอะไรครับ
ไข่ดาวครับ
ไข่ดาว
ไข่ดาว
ทำไมเมนูไข่เยอะจังเลยเด็กๆอ่ะ
ไข่ดาวทำไงทีนี้ก็ไม่เหมือนกับไข่เจียวแล้วเนี่ย
เขารู้จักชนิดแรกอาหารคือไข่ไงเมนูไข่ไง
เอาเอาน้ำมันลงไปใน
กระทะปึ๊บ
แล้วก็เปิดก๊าซเอ้ย
เปิดแก๊ส
เปิดแก๊สครับ
เฮ้ย
ยัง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 
อยู่ตรงกลางเนี่ย
แล้วก็
เปิดแก๊ส
เอาไข่ไปแล้วก็ปอกครับ
ปอกอ๋อ
ตีไข่ลงไป
อ๋อปอกปั๊บใส่ลงกระทะ
ใส่ลงไปเอาไข่ใส่ลงไปครับแล้วก็รอจนกว่ามันจะสุก
อ่า
หรือว่ากินไม่สุกก็ได้
เดี๋ยวไปพบกันช่วงที่สามกับรายการ
เด็กหัวหมอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สามของรายการเด็ก
หัวหมอ
กับคำถามสุดท้ายจากน้องนางฟ้าครับ
เชิญค่ะ
ให้น้องนางฟ้าอ่านเองเลยดีกว่า
เลยอ่ะ
คำสุดท้าย
เลย
ทำไมต้องร้องเพลงชาติไทยคะ
เออ
ทำไมต้องร้องเพลงชาติไทย
ค่ะ
ใครตอบก่อนครับ มาเขียนมาแล้ว เขียนมาแล้ว
หลังจากประชุมกันเรียบร้อย
เขียนมาแล้ว
เอา หน่อยได้ไม่ต้องบังพี่ครับ
อ่ะ
มีลายเยอะตอบน้อย
ทำไมถึงต้องร้อง
รักความเป็นไทยครับ
โอ้ยแล้วอยากทำอะไรเพื่อชาติไทยครับ
ร้องเพลงชาติครับ
เดี๋ยวประธานโทษทวนคำถามใหม่สิครับ
ทำไมครับ
ทำไมถึงและอยากอยากทำอะไรนะ
อยากทำอะไรเพื่อชาติไทยครับ
ร้องเพลงชาติไทยครับ
ผม
อ้าว
มันตรงไหมเนี่ย
ลองดู ลองดู
สามสี่
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติไทย
เดี๋ยวเอาให้ถูกเดี๋ยวเพื่อนไม่ร้องตามเดี๋ยวเพื่อนร้องตามร้องผิดรวมมันเนื้อมันตายฮะ
แต่จริงๆแล้วมันคือรวมเลือด
เนื้อชาติเชื้อไทย
ห้าสี่สามสอง
ประเทศไทย
รวมมาเนื้อพอแล้วไปรวมมาเนื้อ
ยังไงก็ยังยืนยันว่ารวมมันเลือดอยู่
รวมมา
เอาแท่นไปด้วยลูกอ่ะ
ผ่านไปแล้วคนแรก
เมื่อกี้ตกตกตึกเลยอ่ะ
ขอให้จะตอบคนที่สองครับ
อ่ะ
อ่า
อ่ะใครครับ
ใครก่อน
กี้
อ่า
ไปเลย
คำถามถามว่าอะไรนะ
ทำไมถึงต้องร้องเพลงชาติไทยครับน้องไวกิ้ง
ผมรักเมืองไทยครับ
นี่
ยอดต่อของเรา
นั่งเฉยๆ
นายเนี่ยไม่มีใครแย่งตอบหรอก
ไปฝึกร้องเพลงชาติก่อน
รักเมืองไทยใช่ไหมครับ แล้วจะแสดงความรักเมืองไทยยังไงครับ
เต้นเพลงผมรักเมืองไทยครับ
นะ
แล้วผมขาดคนหนึ่งครับเองครับ
มีเพลงด้วย
ช่วยกันช่วยกัน
มามา
มายืนตรงนี้เลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
อ้าว
ไปแอบไปแอบแพ้กันมาเลย
ห้าสี่สามสองหนึ่ง
ผมรักเมืองไทยเมืองไทยผมรักเมืองไทย
โอ้โห
ชอบใจสั้นๆมันอย่าเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆไทยแลนด์สบาย
เดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะเดี๋ยวฮะประธานโทษครับ ผมถามคนนู้นเขาเล่นให้ผมด้วยครับเอ๊ะทำไมทำไมพวกคุณเนียนทำไมพวกคุณเนียนกันอย่างนี้ครับ
ตัวช่วยของผู้หาอยู่
เขาร้องไม่เป็น
เหรอ
เขาเรียกผมมา
ทำไม
นะ
ข้าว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 
เป็นเพื่อนกัน
เดี๋ยวช่วยเขาเดี๋ยวเขาดูตัวเองเถอะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวดู
โอเคโอเคเรียบร้อย
เบิร์ดเชิญนั่งลงไป
เชิญค่ะสรุปเมื่อกี้หนูได้แสดงความรักชาติไปแล้ว
โดยการใช้เพื่อนมาร้องเพลง
ลงทุนไงใช้หัว
เออใช้หัวอย่างเดียวเออดีมากดีมากดีมาก
แล้วแล้วหนูอยากเป็นอะไรอ่ะที่ที่แบบบ่งบอกความรักชาติมากเลย
เป็นโจรนะ
เอาไม่เคยดูเหรอโจรต่างประเทศ
โจรปล้นใจไง
เออ
โจรปล้นใจ
เออปล้นมาเพื่อช่วยเหลือใช่ไหมเพื่อช่วยเหลือคนจนไง
เออ
เย้น้องเขาพูดเล่น
แกยืนได้ยืนดีนะแต่ฉันยืนไม่ได้ สองคนยืนจังเลยอ่ะ
อ่าผ่านไปสำหรับน้องไวกิ้งนะครับ เหลือคนสุดท้ายแล้ว
ตัวแสบมาเลย
นี่ออกมาแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาแล้วเหรอ
ยัง
เพื่อนเพื่อนน้องเบิร์ดน้องเบิร์ด
เบิร์ด
ครับผม
จ้า
ร้องเพลงชาติไทยเพื่ออะไรครับ
ไม่ใช่แล้วครับ
ทำไมต้องร้องเพลงชาติไทย
เอออย่าให้เด็กสับสนเด็กสับสน
ทำไมต้องร้องเพลงชาติไทยครับ
ก็ผมเป็นคนไทยครับ
อ๋อ
เพลงชาติไทยผมก็เป็นคนนิโก
เออ
ยังไม่จบครับเหมือนพี่นกแหละพูดไม่ออกพูดไม่ออก
อันนี้จบกันจริง
โอ้ยพี่ต่อย
แล้วจะแสดงความรักชาติยังไงบ้าง
ผมอะครับ
ครับ
ผมก็จะ
นอกจากเต้นแบบเมื่อกี้
ผมก็จะ
อย่างนี้ไม่มีใครช่วยเลย
ก็ร้องเพลงชาติไทย
สามสี่
ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐผ้าไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล
มวลมวล
ด้วยที่ล้วนไม้ หลักสมัคร คีไทยรักสงบ แต่ถึงลบไม่ขาด เอกราชจะไม่ให้ใครคมขีเอ้ย
คี
ลาเลือดทุกหยาดเป็นชาติ ถ้าเลิกประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย
ยกแรกผ่าน
โอ้ยร้องเพลงชาติไทยก่อนเลยเนี่ย
อันนี้รักชาติมากเลย
แม่
เดี๋ยวก่อน
น่าจะมีเรื่องอ่ะตั้งแต่ประเทศชาติแล้ว
มีมีแค่สามคนใช่ไหม
สามคน
ไปสี่คนยืนไม่ไหวนะ
ต้องรู้
ห้ามร้องเพลงชาตินะ
ใช่
ไม่ยืนแล้ว
ไม่ยืนแล้วเหรอ
ทำไมถึงต้องร้องเพลงชาติครับ
เราเป็นคนไทยรักชาติไทยต้องร้องเพลงชาติไทย
นี่
ทำอะไรตอบแทนประเทศชาติคะ
ร้องเสียน้ำตา
การทำงานเพื่อชาติ
อยากเป็นอะไรครับอยากเป็นหมอไหม
เออเด็กรุ่นใหม่นี่
แน่
เป็นพยาบาลเพื่อชาติสุด
เป็นพยาบาล
พยาบาลเพราะว่าเอาไว้รักษาโรคประสาทของลูกแล
ยอดนี่ถูกต้อง
ได้
ไม่นะไม่นะไม่นะ
เป็นไงมีแนวร่วม
และรางวัลสำหรับผู้ชนะเลิศนะครับเรียกได้ว่ายิ่งใหญ่ขึ้นทุกอาทิตย์เลย
ใช่
สัปดาห์นี้นี่เรามีนี่เลยครับ
อิเล็กโทน
อิเล็กโทนครับ
เป็นไงล่ะใหญ่จริงๆ
ดูซิว่าใครจะได้อ่าเอาใครก่อนดีครับ
เอ อ อ่ะกรรมการเลือกเลยค่ะ
เริ่มจับ
เจ้าจ้างเริ่มตั้งแต่น้อง
อ่าเรียงมา
ไวกิ้ง
เอ
เลยเรียงมาเลยน้องไวกิ้ง
อ่า
มา
ครับยังครับถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
ค่ะ
โอ้โห
อ่า
ยี่สิบห้าคะแนนค่ะ
ยี่สิบห้าคะแนนครับโอ้โห เอาละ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  คนต่อไปก็เรียงกันมาเลยน้องยามินมา
น้องยามินเชิญครับ
ถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสองสาม
Yes
เฮ้ย
ตกใจจริง
ตื่นเต้น ตื่นเต้น โอ้โห เก้าคะแนนแปดคะแนนเก้าคะแนนครับยี่สิบหกคะแนนโอ้โหเฉียดไปคะแนนเดียวว้าเอาละครับเหลือคนสุดท้ายแล้ว
มีสิทธิ์ทั้งแพ้และชนะ
มีสิทธิ์ทั้งแพ้ทั้งชนะนะครับ มาเลยครับน้องเบิร์ดครับนี่
เชิญเลยค่ะน้องเบิ ร์ด ดูมาเดินมาสิ
ดูท่าเดินถ้าพร้อมแล้วหนึ่งสอง สาม
อ่ะ
โอ้โห
ว้าวสามสิบคะแนนโอ้
สามสิบเต็มไปเลยน้องเบิร์ด สุดยอดครับวันนี้ผู้ชนะของเรานะครับรับของรางวัลนะครับมีออร์แกนจากบ้านมิวสิกสองพันเก้า เวิร์กนครเกษมเอเชียเอนเตอร์เทนเมนต์นะครับนี่คืออะไรครับ
กินนิดโลชั่นค่ะ body lotion ใช่ไว้ทาผิวกายค่ะเวลาออกแดดอย่างนี้นี่มี
อืม
เอส พี เอฟ ด้วยนะคะ
อ่า
ครับ แต่วันนี้ต้องลาไปก่อนต้องขอขอบคุณบ้านมิวสิกสองพันเก้าเวิร์กนครเกษมเอเชียเอนเตอร์เทนเมนต์ครับ
หนูพิมพ์เพราะพิงการันตีค่ะ
ปานปิยพัฒน์นักร้องสาวเสียงหวานครับ
เฮียชุนคาวบอยค่ะ
และเฮียตึงศูนย์พระครับสำหรับวันนี้เด็กหัวหมอลาไปก่อนพบกันใหม่วันเสาร์หน้าครับกับรายการเด็กหัวหมอ
ครับการทอดผ้าป่าเมื่อสมัยโบราณนะครับเขาก็จะนำผ้าดิบนี่นะครับไปเย็บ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 เสร็จแล้วก็เอาไปแขวนไว้ตามกิ่งไม้หรือว่าตามชายป่าต่างๆเพื่อให้พระเนี่ยผ่านมาแล้วก็มาชักไปนะครับเขาเรียกว่าทอดผ้าป่า เล่นยากไหมลูกเล่นหนังอ่ะ
ไม่ยากหรอก
โดนผู้กำกับว่าไหมดุไหมอะไรเงี้ย
ไม่
ผู้กำกับจะดีไหมลูกผู้กำกับ